สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่างแดงเมืองฉอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การใส่เรือน ยี่สิบแปดมิลนะครับของเจ้าเวฟร้อยสิบไอนะครับ ก็ จะใส่เข้าไปกับไอ้ตัวนี้นะครับ คอลีดของเรือนยี่สิบแปดมิลนะครับอันนี้เดิมๆมานะครับ คือเรื่องของเรื่องคือผมต้องขยาย ตรงนี้นะครับ ปากเรือนนะฮะต้องขยายตรงนี้นะครับ ให้ได้ยี่สิบแปดมิลนะฮะ ก็ เดี๋ยวผมมาวัดดูนะครับ วัดระยะก่อนนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค ตัวนี้คือ ยี่สิบเจ็ดจุดแปด นะครับ ทำไมไม่เป็นยี่สิบแปดมิลครับคือเขาเผื่อระยะไว้นะครับเผื่อระยะความฟิตของ ของของอ่า ลิ้นเรือนนะครับ ก็ส่วน ส่วนฐานของลีดนี้นะครับ ก็ ผมก็ต้องขยายเพิ่มอีกนิดนึงฮะ ก็มาดูตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมจะต้องวัดตรงนี้นะครับ ว่าได้ที่เท่าไหร่ตรง port ไอ ดี นี่นะครับต้องวัดก่อนนะครับ ครับเพื่อนๆผมวัดตรง port ไอ ดี แล้วนะครับได้ ยี่สิบสองจุดสอง มิลนะฮะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ port ไอ ดี นะครับปากมันนะครับ ยี่สิบสองจุดสอง มิลนะครับ ก็ เซตศูนย์ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาวัดตรงนี้นะครับว่า อ่า มันอยู่เท่าไหร่ วัดนะครับ ยี่สิบจุดแปด มิลนะครับต้องขยายเพิ่มให้ได้เป็น ยี่สิบสองจุดสอง ครับ ก็ขยายเป็น ยี่สิบสอง มิลก็ได้ครับ ตาม port ไอ ดี นะครับ ต้องเท่ากันนะครับ อันนี้ก็ หนึ่งจุดสอง มิลนะฮะผมต้องขยายเพิ่มให้เป็น ยี่สิบสอง มิลนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า รู port ตรงนี้นะครับ ยี่สิบสองจุดสอง มิลนะครับ ตรงคอลีดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะก็ต้องเป็น ยี่สิบสองจุดสอง มิลนะฮะ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าผมจะ ใช้ คาร์ไบเจียนะฮะ ให้เป็นทรงกลวยนะครับ ความกว้างก็อยู่ประมาณยี่สิบแปดมิลนะครับ เดี๋ยวมาวัดให้เพื่อนๆดูนะครับผมจะทำเป็น เป็นทรงกลวยนะครับสูตรของผม
ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาวัดตรงคอลีดตรงปากเรือนนะครับ ก็ผมทำไว้ยี่สิบแปดมิลนะฮะ เดี๋ยววัดดูนะครับ คู่นะครับ
โอเคครับยี่สิบแปดจุดสองมิลครับ ก็ ถือว่าโอเคแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอา เดี๋ยวจะเทสอีกทีนะครับผมจะเอาเรือนมาใส่แล้วลองลองหมุนดูนะครับ ก็ทีนี้เราจะมาเทสดูนะครับว่าที่ผม ใช้คาร์ไบเจียไปเมื่อกี้นะครับที่เป็นทรงกลวยนะครับว่า มันจะพ้นไหมครับ
ก็น็อตสองตัวยึดเลยนะครับเพื่อนๆยึดเข้าไปครับ ขันพอตึงมือพอครับไม่ต้องแน่นนะเพราะเราแค่ test ดูเฉยๆนะฮะว่า มันพ้นไหมครับโอเคครับ
ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆอ่าเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนดูนะครับว่า ถ้ามันไม่พ้นนะครับเวลาเราหมุนตรงตรงนี้นะฮะ เห็นไหมครับ มันจะติดขัดเลยนะครับ อันนี้ถือว่าพ้นนะเพื่อนๆไม่ติดขัดนะครับ ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ต่อไปผมจะ เจียตรง ตรงนี้นะครับที่ว่าเข้ากับ อาปากพอร์ตไอดีครับตรงนี้ผมจะเน้นวงกลมนะฮะอ่ายี่สิบสองมิลนะฮะ ทำไมผมต้องอ่า ขยายตรงนี้เป็นทรงกลวยนะครับ ตรงแป้นเรือนนี่นะฮะ แป้นเรือนคอลีนนี่นะฮะเป็นทรงกลวยนะครับด้านนี้นะครับ เพราะผมต้องการให้อากาศมัน เข้าได้สะดวกครับวุบเลยนะครับ ก็ผมจะใช้กระดาษทรายขัดตรงนี้อีกเล็กน้อยครับอ่าให้มันลื่นๆกว่านี้หน่อยนะครับ ให้มันเนียนๆครับ อากาศมันจะได้เข้าไปแบบไม่ติดขัดนะฮะ เข้าไปแบบลื่นๆนะครับวุบเข้าไปเลยนะฮะ ก็สูตรใครสูตรมันนะครับไม่ตายตัวครับอันนี้ก็ผมคิดเอาเองครับ ว่าความน่าจะเป็นไปอากาศเข้าน่าจะเป็นแบบนี้ เราคิดแล้วเราก็ลงมือทำนะฮะ คิดคิดวิเคราะห์นะฮะเพื่อนๆ ส่วนเพื่อนๆอาจจะมีวิธีอย่างอื่นนะฮะแต่ของผมเป็นแบบนี้นะฮะ ตรงนี้ผมจะเอาเป็นทรงกลวยนะฮะ โอเคนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้ ก็เป็นวงกลมนะฮะจะไม่เป็นทรงกลวยนะฮะตรงนี้เป็นวงกลมนะฮะ ขยายออกเป็นยี่สิบสองมิลนะฮะ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆขยายไป ประมาณยี่สิบสองมิลนะฮะ
โอเคครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวเรามาวัดดู ว่าเป็นไงครับเดี๋ยวเราก็มาวัดดูนะครับว่า ได้ยี่สิบสองไหมหรือว่าใกล้เคียงไหมครับเพื่อนๆอ่ายี่สิบเอ็ดจุดเก้านะฮะก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็กระดาษทรายเก็บอีกเล็กเล็กน้อยนะฮะ ให้มันลื่นๆนะเพื่อนๆ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรือนปากยี่สิบแปดนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับจากช่างแดงเมืองฉอดนะฮะ ยังไงก็ผมก็ฝากเพื่อนๆเป็นแนวทางนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องช่างแดงเมืองฉอดด้วยนะครับครับสวัสดีครับ